สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวเที่ยง DMCnews นะคะ คณะกัลยาณมิตรทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ร่วมกับวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย จัดพิธีถวายมหาสังฆทาน 286 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ครั้งที่ 76 ค่ะ สำหรับพิธีถวายสังฆทาน 286 วัด ครั้งที่ 76 จัดขึ้น ณ หอประชุมโรงเรียนเบญจมราชูทิศ อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี ซึ่งพิธีกรรมในภาคเช้าเริ่มด้วยพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์ โดยได้รับความเมตตาจากพระครูนวการโสพล เจ้าคณะอำเภอโคกโพ แม่ลาน จังหวัดปัตตานี เจ้าอาวาสวัดมะกรูดเป็นประธานสงฆ์ ได้รับเกียรติจากนายเสรีศรีหไตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสซึ่งในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เป็นขวัญกำลังใจแด่คณะสงฆ์ คณะครู เจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ และชาวไทยพุทธ ใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีพุทธศาสนิกชนมาร่วมตักบาตรเป็นจำนวนมาก ส่วนภาคสายเป็นพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ปีที่ 4 ครั้งที่ 45 จำนวน 54 กองทุน ซึ่งคณะครูที่มารับทุนในครั้งนี้ต่างกล่าวว่า ตั้งใจเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการทำหน้าที่เพื่อให้ความรู้แก่ลูกศิษย์ โดยไม่คิดที่จะย้ายหรือหนีไปอยู่ที่อื่น เพราะว่าที่นี่คือบ้าน เป็นที่อยู่ที่พักอาศัยที่อบอุ่นทางใจแห่งหนึ่ง ถึงแม้จะมีภัยอยู่รอบด้านก็ตาม แต่ก็พร้อมเป็นเสาหลักให้แก่ศิษย์ จากนั้นเป็นพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้วายชนในพื้นที่
เลยนะ
4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 286 วัด ปีที่ 7 ครั้งที่ 76 ซึ่งการจัดพิธีถวายสังฆทานในครั้งนี้
ครับ
นับเป็นขวัญและกำลังใจที่สำคัญยิ่ง ที่ทำให้พระภิกษุสามเณรทุกรูปรับรู้ว่า
เรียนเชิญ ขอเรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรตินะครับได้ทอดผ้าบังสุกุลในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ
ท่านไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง แต่ยังมีคณะกัลยาณมิตรจากทั่วโลกที่พร้อมจะหยัดสู้เพื่อพระพุทธศาสนาในพื้นแผ่นดินไทย
เรียนเชิญ ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านหน้าเวทีนะครับน้อมถวายไทยธรรม
โดยจะจัดพิธีถวายสังฆทานอย่างนี้ไปอย่างตลอดต่อเนื่องทุกเดือน
ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ
แต่ที่กลัวที่สุดกลัวพระพุทธศาสนาที่จังหวัดสามแดงภาคใต้เนี่ยจะสูญหายไปเท่านั้นเอง ที่พระต่างๆด้นรนหรือว่าจะพยายามสร้างสรรค์ให้พระพุทธศาสนาอยู่ได้ตลอดไปก็เพื่อลูกหลานเราทั้งนั้น เพื่อลูกหลานทั้งนั้นไม่มีใครที่จะคิดอะไรให้มัน เสียหายทางพุทธศาสนานอกจากว่าเราเนี่ยทำลายกันเอง แบบพระราชนาวิสุทธิ์ท่านก็มีความจุดมุ่งหมายว่าขอให้ศีลธรรมกลับมาโลกาจะได้ไม่วินาศ นี่คือจุดมุ่งหมาย แล้วก็พุทธบริษัททุกคนที่อยู่นั่นถ้าเป็นภิกษุก็มีศีล มีสมาธิมีปัญญาสอนอยู่แล้ว แล้วก็แนะนำ ญาติโยมให้มีทานศีลภาวนา ซึ่งเป็นหลักที่คิดแล้วว่าธรรมกายถือเป็นหลักในการปกครอง การอยู่เป็นภิกษุและรวมตัวของพวกเราทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นยังไงข้างหน้าเราก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆวันนี้มีความปิติยินดีในพระคุณของพระราชภาวนาภิกษุ ซึ่งมีความเมตตาซึ่ง จะเห็นได้ว่าพุทธบริษัททั้งหลายที่มาในงานนี้ทั้งอุบาสกอุบาสิกาช่วยงานเต็มที่ไม่ย่อท้อ ซึ่งอาตมาเห็นและความสามัคคีของทางวัดเนี่ยดีมาก จนทำให้ภิกษุทั้งหลายนี่มีความอบอุ่น ถ้าพูดสุดท้ายก็คือว่า เราต้องช่วยกันอย่าละเลย ได้นิดได้หน่อยก็ยังดี อย่างสูงสุดคือเราประกอบตัวเองให้อยู่ในคุณธรรม และเป็นการช่วยเหลือชาติศาสนามหากษัตริย์โดยในตัวอยู่แล้ว
วันนี้ก็เป็นอีกเช่นกันครับที่เราได้รวมใจ ของบรรดาพี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้มาทำในภาพรวม มีบรรดาพระภิกษุสงฆ์จากวัดต่างๆ 286 วัด มีพระราชาคณะชั้นผู้ใหญ่ มีพระสังฆาธิการ มี ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธรรมกาย พระครูประหลัดภูเบศร ท่านก็ได้มาช่วยในการทำกิจกรรมที่เป็นการอุทิศส่วนกุศลกับผู้วายชนเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมมีความ ภูมิใจ แล้วก็ชื่นชม พร้อมทั้งสำนึกในบุญคุณด้วย ของวัดธรรมกายที่มีต่อพวกเราที่นี่ ทุกปีทางวัดจะส่งพระชั้นผู้ใหญ่มาที่นี่ส่งเจ้าหน้าที่มาที่นี่ มาช่วยกันทำกิจกรรมที่เป็นเรื่องที่เราซึ่งเป็นพี่น้องชาวไทยพุทธควรทำ ก็คือเพื่อ ให้กำลังใจกับบรรดาพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ที่นี่ รวมทั้งทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของพี่น้องที่เป็นชาวไทยพุทธที่เป็นพุทธมามกะที่เป็นพุทธบริษัทเนี่ย ในการปกป้องพระพุทธศาสนา ให้ศาสนาอยู่ที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ อย่างน้อยสุดก็ดูว่าอะไรเป็นสิ่งที่ขาดแคลน ที่บรรดาพระภิกษุสงฆ์ท่านมีอยู่เราก็ช่วยเติมเต็มในส่วนนี้ให้กับทางสำนักพุทธศาสนาที่อยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งทราบว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางวัดธรรมกายได้ดูแลพระในจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปอย่างต่อเนื่อง แต่วันนี้เราจัดในกิจกรรมในภาพรวม ให้เห็นถึงพลัง ของพี่น้องเราซึ่งเป็นชาวไทยพุทธ ภายใต้การนำของวัดธรรมกาย ที่เป็นวัดซึ่งคอยดูแลพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศรวมทั้งวัดทุกวัด ที่อยู่ในพื้นที่ของประเทศไทย เพราะฉะนั้นเองผมในนามของผู้ว่าการจังหวัดปัตตานีครับก็ขอกราบขอบพระคุณ กับบรรดาผู้ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนครับ
ไปติดตามร่วมอนุโมทนาบุญกับศูนย์สาขาต่างประเทศกันบ้างนะคะ ที่วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษได้จัดปฏิบัติธรรมณเมืองสวินดอนและเมืองเวอร์ดิงค่ะ พระพิชิตถิตชโยและพระเอกรินทร์อภิชาโตจากวัดพระธรรมกายลอนดอนได้เดินทางไปเมืองสวินดอนเพื่อจัดปฏิบัติธรรมณบ้านของกัลยาณมิตรรัชนีวันภาคีฉายโดยพระอาจารย์พิชิตได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมจากนั้นทุกท่านได้ร่วมใจกันถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานช่วงบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีโดยมีกัลยาณมิตรรัชนีวันภาคีฉายเป็นประธานจากนั้นในวันรุ่งขึ้นพระธรรมสารจิตตาภรโนจากวัดพระธรรมกายลอนดอนได้เดินทางไปยังเมืองเวิร์ดิงเพื่อไปจัดปฏิบัติธรรมณบ้านของกัลยาณมิตรพรหมณีสิงห์ทองโดยพระอาจารย์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมจากนั้นสาธุชนผู้มีบุญได้ร่วมถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานส่วนช่วงบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีโดยมีกัลยาณมิตรพรหมณีสิงห์ทองเป็นประธานและในโอกาสนี้ทุกท่านได้ร่วมกันรับสื่อเชิญชวนผู้มีบุญให้มาร่วมทอดกฐินสามัคคีณวัดพระธรรมกายลอนดอนซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ช่วงท้ายมีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะช่วงนี้มูลนิธิธรรมกายและวัดพระธรรมกายก็ได้รับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะมาร่วมการบริจาคได้ณ 2 จุดเลยนะคะที่สำนักงานใหญ่ บริเวณโถงช้างของมูลนิธิธรรมกายและอีกแห่งหนึ่งนะคะจัดจุดรับบริจาคที่หอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงค่ะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่หมายเลข 028311170 ถึง 2 ค่ะมาร่วมส่งแรงใจและก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยพร้อมๆกันด้วยนะคะกลับมาติดตาม DMCnews ได้อีกครั้งในช่วงหน้าช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ